สวัสดีค่ะ วันนี้แกงปลาหน่อไม้ดองกันค่ะ ปลาที่ใช้แกงในวันนี้นะคะ เป็นปลากะลีซีนะคะ และข้างปานค่ะ เป็นปลาตระกูลของปลากระพงนะคะ นำปลามาหั่นนะคะ ขนาดตามชอบค่ะ วันนี้เราใช้ปลาตัวไม่ใหญ่มากนะคะ เราจะหั่นเป็น4ส่วนค่ะ เทคนิคในการเลือกปลานะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อปลาจากตลาดนะคะ ก็ให้เลือกที่นอนสบายตายตาใสนะคะ ปลาจะได้มีรสชาติที่อร่อยค่ะ ส่วนปลาที่ใช้ในวันนี้นะคะ เราตกมาเองค่ะ ตายังใสแป๊วเลยค่ะ ใช้น้ำประมาณ1ลิตรในการแกงปลานะคะ เราจะใส่น้ำลงไปในกระทะทีเดียวเลยค่ะ ประมาณ1ลิตร ใช้พริกแกงเผ็ดค่ะ ละลายพริกแกงเผ็ดลงในกระทะค่ะ ปริมาณความเผ็ดสามารถลดเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ ตามที่เราถูกปากนะคะ ละลายพริกแกงเสร็จแล้วรอเดือดค่ะ เราใช้หน่อไม้ดอง1กิโลค่ะ ล้างกับน้ำเปล่านะคะ 2น้ำค่ะ ถ้าหน่อไม้มีความเปรี้ยวจัดให้นำไปต้มทิ้งน้ำก่อนนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดค่ะ มาเด็ดใบแมงลักกันค่ะ ใบแมงลักถ้ามีดอกเราก็จะใส่ไปด้วยนะคะ ดอกอ่อนๆหอมอร่อยดีค่ะน้ำแกงเดือดแล้วเราใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ เราจะใส่หน่อไม้ดองลงในน้ำแกงก่อนนะคะ เนื่องจากหน่อไม้ดองมีความเปรี้ยวค่ะ เวลาเราใส่ในน้ำแกงก่อน ความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองจะออกมาผสมกับน้ำแกงนะคะ ทำให้เราชิมรสและปรุงเพิ่มได้ถูกต้องค่ะ เมนูนี้เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ เพื่อที่ปลาจะได้สุกเร็วและไม่เละค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและผงปรุงรสน้ำเดือดจัดใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ การใส่เนื้อปลาตอนน้ำเดือดจัดจะช่วยให้ปลาไม่คาวนะคะ และอย่าคนปลาบ่อยค่ะ กดเนื้อปลาให้จมๆน้ำแกงค่ะ วันนี้กระทะเล็กไปหน่อยค่ะ สังเกตเนื้อปลาสุกแล้วนะคะพลิกกลับด้านนะคะ ให้เนื้อปลาลงไปจมอยู่ในน้ำข้างล่างค่ะ ทำอย่างเบามือนะคะ เพื่อที่เนื้อปลาจะได้ไม่เละค่ะ ตบท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ เมนูหน่อไม้ดองจะขาดใบแมงลักไม่ได้เลยค่ะ ทานคู่กันอร่อยมาก ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงชูรสกับหน่อไม้ดองจะชูรสชาติกันดีมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูแกงปลาหน่อไม้ดอง ถ้าเพื่อนๆที่ชอบรสหวานนะคะ สามารถเติมน้ำตาลปี๊บได้นะคะ หรืออาจจะใช้มะขามเปียกเพิ่มความเปรี้ยวได้ค่ะ กรณีหน่อไม้ไม่เปรี้ยวนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ ตักข้าวมาทานด้วยกันเลยค่ะ